สวัสดีครับ ผม Ananda เอเวอริงแฮมครับผม นี่คือครั้งแรกที่มานิวยอร์ก ต้องบอกว่าก็หลงใหลในเสน่ห์ของนิวยอร์ก ถึงขั้นว่าแบบไม่ได้คิดว่ามันจะเจ๋งขนาดนี้ ในเรื่องนี้รับบทเป็นลูกครึ่งจีนอเมริกันชื่อมัด มันเป็นตัวละครที่มีconflict อยู่หลายอย่าง ผมชอบมากเป็นพิเศษเนี่ยก็คือตัวละครที่มันหนีมาตลอดไอ้ภูมิของมันอะไรเงี้ย
When I feel heavy metal, woo-hoo, and I feel that I need a woo-hoo. When I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need you.
ที่ลีก็สนุกดีฮะ เพราะว่าก็เห็นแล้วล่ะ เห็นสไตล์แล้ว <laughs> พอเราถ่ายในนิวยอร์กวันแรกๆใช่ไหมวันแรกๆมันก็ จะแบบ กล้าๆเกรงๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ่าย take 2 take อยู่แล้ว พอเข้าวันที่2วันที่3นี่พอรู้ตัวว่าแบบ เฮ้ยไม่มีใครยุ่งเราถ่ายได้นี่หว่า1-2 take ก็เริ่มกลายเป็นแบบ 7-8 take 10 take 15 take มีช็อตหนึ่งเดินข้ามถนนประมาณ 20-30 รอบ
Please I need you. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah.